นี้เป็นหนุ่มกรุงเทพกลับบ้านไปที่ชัยนาทแล้วก็ไม่ยอมกักตัวไปจัดปาร์ตี้วันเกิดอีกนะฮะ
อืม
สุดท้ายเนี่ยติดเชื้อโควิดนำไปติดเพื่อนตัวเองอีก2คนแล้วรอผลตรวจกลุ่มเสี่ยงอีกถึง9คนทางนายแพทย์พัลลภยอดศิรจินดานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชัยนาทครับบอกว่าจังหวัดชัยนาทตอนนี้พบผู้ป่วยโควิด
ค่ะ
-19 รายใหม่เพิ่มอีก2คนก็เป็นผู้ป่วยรายที่14และก็15ของจังหวัดชัยนาทนะครับรับเชื้อมาจากชายอายุ35 ปีที่ป่วยยืนยันมาจากกรุงเทพมหานครมีประวัติไปที่สถานบันเทิงในกรุงเทพครับหลังจากนั้นกลับมาเยี่ยมบ้านอยู่ในตำบลมะขามเท่าอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทช่วงระหว่าง 7-10 เมษายนที่ผ่านมานะฮะแล้วก็อยู่ที่จังหวัดชัยนาทแบบไม่ยอมกักตัวออกไปเล่นสนุกเกอร์กับเพื่อนด้วยแบบไม่สวมหน้ากากอนามัยจัดงานปาร์ตี้วันเกิดนั่งตั้งวงดื่มสุรากับเพื่อนตั้งแต่เรียกว่าเที่ยงวันยันเที่ยงคืนสุดท้ายกลับกรุงเทพไปผลตรวจติดโควิด
อืม
-19 ออกมา 11 เมษายนฮะทำให้จากรายนี้มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับก็เป็นคนในครอบครัวคนในงานปาร์ตี้วันเกิดแล้วก็ที่กลุ่มโต๊ะสนุกเกอร์รวมทั้งหมด 18 คนทีมสอบสวนโรคของจังหวัดชัยนาทก็นำผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทั้งหมดไปตรวจหาเชื้อพบติดเชื้อ2คนก็อย่างที่บอกว่าเป็นเพื่อนในงานปาร์ตี้วันเกิดนั่นแหละฮะส่วนอีก16คนยังไม่พบเชื้อนะครับส่วนผู้สัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วยอีก2รายที่พบใหม่นะฮะ มีทั้งหมด9คนนะครับก็สอบสวนโรคก็ติดตามผู้สัมผัสใกล้ชิดมาตรวจหาเชื้อตอนนี้อยู่ระหว่างการรอผลทำให้จังหวัดชัยนาทมีผู้ป่วยโควิด -19 สะสม15 รายนะฮะ
ค่ะ